สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่ในรายการ Gamer เค อาร์ ที วี นะครับ อยู่ในเกม Minecraft วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสร้างฟาร์มอัตโนมัตินะครับผม มาครับ ไปกันครับ หลายคนอาจจะรู้วิธีการสร้างแล้ว แต่หลายๆคนก็ยังไม่รู้ครับ แล้วก็สร้างไป จริงๆบ้านผมก็มีนั่นแหละ แต่ผมจะสอน สอนวิธีการสร้างให้ดูอีกรอบ ตรงนี้เลย เปิดดิ skeleton มาได้ไง มาครับ เราจะไปสร้าง อุ๊ย มีไข่ด้วย เตรียมของให้พร้อมก่อน สิ่งที่ต้องมีก็คือทราย ต้นอะไรก็ได้ ผมขอเป็นต้นข้าว แล้วก็น้ำ น้ำแล้วก็รถไอ้นี่ แล้วก็กล่อง รถนี่ก่อน แล้วก็กล่อง แล้วก็รถไฟ stone stone torch จริงๆยังมีอีกเยอะแต่แต่มันวางได้ไม่หมดไง แล้วก็จะไปสร้างกันตรง ตรงข้างๆปืนเลยแล้วกัน ตรงนี้เลย ฟาร์มอัตโนมัติ แล้วต้องขุด ไม่ต้องขุดดิ เราต้องวางทรายก่อน ต้องทำให้มันเป็นหลุมน้ำอ่ะ ใช้บล็อกอะไรก็ได้ ขอเป็นบล็อกที่มันแข็งแรงหน่อยแล้วกัน บล็อก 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 บล็อกไอ้นี่แล้วกัน วางเป็นร่องน้ำแบบ ให้น้ำมันอยู่ได้ เอาทรายอุดไว้ตรงนี้ นี่ก็อุดตรงกลาง แล้วก็ทำให้มันสไลด์ลงมาทางพื้นดิน โอ้ ตรง ตรงนี้มีฝิ่นด้วย สไลด์มาตามพื้นดิน อันนี้ก็ใส่น้ำลงไป อันนี้อุดตรงกลางก่อน อย่างนี้ครับ ตรงรอบๆก็ต่อไป เอ๊ะ เฮ้ย Enderman ไปแล้ว Enderman ไม่เกี่ยวอะไรกับการสร้าง ขุดผิดรูครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าน้ำออกมาได้เท่าไหร่ ถึงนี่นะ อาน้ำออกมาได้ถึงนี่ ตรงกลางก็อุดไว้ อุดให้ถึงตรงที่เรา คาดคะเนไว้ และตรงนี้เราก็ต้องทำเป็นรถไฟครับ รถไฟ รถไฟ รางรถไฟ แล้วก็ stone torch stone torch stone torch แล้วก็รถไฟ แป๊บหนึ่งครับ ที่มันจะพอไหมเนี่ย เฮ้ย รถไฟมันต้องอยู่ขุดดินลงไปด้านล่างเพื่อเก็บ อย่างนี้ครับ มีทรายด้วย แล้วก็ตรงนี้ต้องเป็นกล่อง ทำเป็นสองรูเลยแล้วกัน จะได้เดินลงไปง่ายๆ ตรงนี้ก็เป็นกล่องเก็บครับ แต่ก่อนที่จะมีกล่องเก็บเราต้องมี ตัวช่วยเก็บก่อน แล้วก็กล่อง ให้แป๊บหนึ่ง กล่องแล้วค่อยตัวช่วย ก็วางตัวช่วยเก็บไป มันจะวางยังไงเนี่ย อย่างนี้เลยกัน แป๊บหนึ่ง มันจะเก็บ แล้วก็วางรางรถไฟที่มันจะเป็นตัวช่วย ตรงนี้เราต้องเป็น เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้แหละ แต่มันจะเป็นตัวเพิ่มพลังครับ แดงๆเนี่ย นี่ครับ แล้วก็เข็นไปได้ โอ้ทางมันตัน ตรงนี้ต้องให้มันชนก่อน อย่างนี้ครับ และกล่องก็อยู่ฝั่งนี้ นี่ อย่างนี้ เนี่ยกล่อง แล้วเราก็ต้องพรวนดินปลูกหญ้าไป พรวนพรวนพรวน เราขอปลูกข้าว อึส แล้วก็พรวนข้างนี้ด้วย แล้วก็ปลูกข้าว น้ำเริ่มแห้ง เรียบร้อย แล้วไหนลองทดสอบดูซิว่ามันจะได้ผลหรือเปล่า ขุดเลย นี่ครับ มันจะเก็บหมดเลย เก็บ เก็บเก็บเก็บ แล้วเปิดกล่องดู กล่องยังไม่มีแต่มันแต่มันจะมีในนี้ก่อนครับ แล้วมันก็จะเก็บใส่กล่องให้เรา แล้วก็ ปิดเหมือนเดิม แล้วก็ปลูกเหมือนเดิม ทำงี้ไปเรื่อยๆ ปลูกปลูก แต่ต้องรอให้ข้าวโตก่อน งั้นเราก็ต้องขอลาทุกคนไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมเอาไปสร้างกันด้วยนะครับ นี่ครับ สร้างตามแบบนี้เลย แป๊บหนึ่งครับ ผมขอตกแต่งก่อน ยังไม่ตกแต่งเลย ทางขึ้น ทางขึ้นครับ ทางขึ้น ทุกอย่างต้องสวยไปหมดนะครับ อ่ะ เรียบร้อย ทางนี้มันต้องทางขึ้นก็ได้ ทางนี้เป็นดิน อ่ะ เรียบร้อยครับ ขยะ เอ้ย พูดผิด ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับ แล้วอย่าลืมเอาไปทำกันด้วยครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ